พอไอ้บ้านี่พูดขึ้นมาปุ๊บ ไอ้คนที่เล่าให้ผมฟังก็สวนกลับไปเลยว่า ไอ้เหี้ย มึงไม่รู้ไงวะ เวลาได้กลิ่นอะไรแปลกๆแบบเนี้ย เขาห้ามทัก สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่เกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างบ้าน ตกแต่งภายในบ้านเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เป็นเรื่องที่รุ่นพี่ผมได้เล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่ง แล้วมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ยผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย แล้วกด subscribe ให้ช่องตงฉินเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมน่ะเป็นโฟร์แมนคุมไซต์ก่อสร้างอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่ง แล้วบริษัทเนี้ยก็รับทั้งรับตั้งแต่สร้างบ้านจากศูนย์ แล้วก็ตกแต่งภายใน แล้วแต่ลูกค้าจะ request มาเลยว่าอยากได้อะไรแบบไหนงานแบบไหนเราก็รับ แล้วมันมีอยู่งานงานหนึ่งครับ เป็นงาน renovate บ้าน เป็นบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งครับ สูงประมาณ สาม ชั้น อยู่ในหมู่บ้านแถบชานเมืองระแวกหนึ่งแล้วกันนะเราก็ติดต่อกับลูกค้า ลูกค้าก็นัดเราเข้าไปดูที่บ้าน ก็ตาม step ของการ renovate บ้านนะครับ ก็คือเราจะขึ้นแบบตีราคาแล้วก็เสนอให้ลูกค้าก่อน พอลูกค้าตอบตกลงโอเคเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยนัดวันแล้วก็จ่ายมัดจำวาง deadline อะไรก็ว่าไปเป็นเรื่องหยุมหยิมในในวงการสร้างก่อสร้างนะครับ คือการ renovate บ้านหลังเนี้ยสิ่งที่ลูกค้า request มาเลยก็คือ เขาอยากจะปิดชั้น สาม แล้วทำเป็นห้องทำเป็นแบบชั้นใต้หลังคาไว้เก็บของอะไรประมาณนี้ก็คืออ่าอยากให้เรารื้อโครงสร้างเก่าแล้วก็เทปูนปิดไอ้ตรงช่วงที่เป็นแบบ Double Volume อะคือ Double Volume ก็คือเป็นเป็นบ้าน สอง ชั้นที่ที่ไม่มีเพดานอะบ้านเขาเนี่ยชั้น สอง ชั้น สาม มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่เป็น Double Volume แล้วอยากให้เราปิด Double Volume ตรงนั้นทิ้งไป เราก็ได้รับโจทย์ลูกค้ามาแบบนี้ปุ๊บอ่ะโอเคมันเป็นงานที่ง่ายมันไม่ได้เป็นงานที่ยากอะไรขนาดนั้น แล้วก็มีอีก request หนึ่งก็คือย้ายตัวบันไดจากอ่าตัวปกติเนี่ยบันไดจะอยู่กลางบ้านของเขานะครับบันไดขึ้นชั้นสองชั้นสามจะอยู่กลางบ้านจะให้ย้ายไปอยู่หลังบ้านแทนอ่ะโจทย์ renovate มีแค่นี้ปิดชั้นสามย้ายบันไดแค่สองอย่างเราก็ทำเรื่องวางแบบตีราคาอะไรว่าไปพอลูกค้าเห็นแบบปุ๊บเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์อะไรก็คือเหมือนเขารีบอะเขาเซ็นปุ๊บแล้วก็โอนเงินมัดจำเลยเราก็เฮ้ยเออง่ายดีว่ะลูกค้าคนนี้แม่งแม่งเป็นอะไรที่คุยง่ายดีว่ะคือในในวงการก่อสร้างหรือ renovate บ้านเนี่ยถ้าเจอลูกค้าแบบนี้คือเป็นอะไรที่แจ็คพอตมากๆไม่เซ้าซี้ไม่ถามไม่อือไม่อือแต่เออก็คือทุกอย่างที่เราจะทำก็คือมันยังไงมันก็ต้องตาม standard ของเราอยู่แล้ว อ่ะ ก็ พอคุยอะไรเสร็จเรียบร้อย วาง deadline คือเรามีเวลาเรามี deadline อยู่ประมาณ สองเดือนนะครับในการอ่าทุบชั้นสามทุบกำแพงชั้นสาม แล้วก็ต่อต่อเติมพื้นอ่าปิด double volume แล้วก็ย้ายบันไดทำแค่สามอย่างภายในเวลาสองเดือนคือเวลาถมเถมากๆชิลๆเลย ทีนี้งานมันก็เริ่มไปได้ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์มันก็เกิดอุบัติเหตุในไซต์ก่อสร้างเกิดขึ้นครับก็คือไอ้ตัวช่างที่จะไปเทพื้นปิดไอ้ ไอ้ไอ้ double volume อ่ะ เขาตกลงมาจากขอบครับเหมือนคืออารมณ์เขาแบบแอบไปก๊งเหล้ามาแล้วเขาก็ตกลงมาที่ชั้นสอง แล้วแขนหักแต่ความซวยคือ แม่งไม่ได้ตกมาคนเดียวเว้ย คือตอนมันตกอ่ะไอ้ช่างคนเนี้ย คว้านั่งร้านไว้ แล้วก็ดึงนั่งร้านลงมาด้วยเว้ย และไอ้คนที่อยู่บนนั่งร้าน ก็เลย ร่วงจากนั่งร้านแต่ยังดีนะครับที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ร่วงลงมาที่ที่ชั้นสองแต่ก็คือก็บาดเจ็บคือร่วงลงไปใส่กองอิฐกองปูนที่เรา ตั้งอยู่ไว้ตั้งไว้ตรงนั้น อ่ะช่างสองคนบาดเจ็บแล้วไอชิบหายเราต้องแบบ ต้องหาคนมาแทนแต่ เจ้ากรรมครับคือตอนนั้นตลาดก่อสร้างเป็นอะไรไม่รู้คือแบบ หาคนมาแทนไม่ได้เลยหาเอาซอร์สหา หาไม่ได้เลยเว้ยคือไม่มีใครว่างอะทุกคนมีงานมีคิว เต็มไปหมดเลย deadline มันต้องมีไงและไอ้ไอ้ไอ้การที่แบบบาดเจ็บแบบเนี้ยมันต้องพักฟื้นต่ำๆเดือนนึงอยู่แล้วอะ แสดงว่าเราจะเหลือระยะเวลาทำงานอยู่แค่ประมาณสองเดือนเอ้ยเดือนครึ่งกับ ช่าง ฝีมือดีๆที่หายไปสองคนในทีมเรามีแค่แบบเจ็ดคนน่ะเหลืออีกห้าคนคือ มันทำสามอย่างห้าคนเป็นไปได้ไหมก็คือเป็นไปได้แต่ ระยะเวลามันอาจจะเพิ่มขึ้นอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ซึ่งไอระยะเวลาที่จะเพิ่มขึ้นอีกอาทิตย์นึงเนี่ย หมายความว่าเราอาจจะ ต้องโดนค่าปรับหรือว่ามีอีกวิธีนึงคือ ต้องให้พนักงานอยู่ล่วงเวลาแต่ไอสัญญาแรกที่เรา เซ็นไว้กับเจ้าของบ้านเนี่ยคือระยะเวลาทำงานคือ เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็น แล้วก็หยุดก่อสร้าง คือมันทำงานร่วงเวลาทำงานตอนกลางคืนได้ไหมได้ครับแต่ ด้วยด้วยแสงด้วยอะไรเงี้ยคือความมืด มันมันจะทำมันจะทำให้งานน่ะไม่ปลอดภัยและอาจจะเกิด accident เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้น อ่ะแต่เราก็ยอมเสี่ยงวะแต่การที่จะอยู่ดึก แล้วทำงานเนี่ยเราต้องแจ้งเจ้าของบ้าน เพื่อให้เป็นพิธีเข้าใจเข้าใจฟีลป่ะคือ เราบอกเจ้าของบ้านว่าเราจะทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะแต่ไอการอยู่ตอนตอนอยู่ต่อตอนตอนกลางคืนเนี่ยเจ้าของบ้านต้องไปทำเรื่องบอกกับโครงการว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีช่าง เข้ามาต่อเติมบ้านตอนกลางคืนด้วย เพื่อให้โครงการอนุมัติ เพราะว่าบ้านเดี่ยวหลังเนี้ยไม่ใช่ คือมัน มัน มัน มันก็มีเพื่อนบ้านเข้าใจเปล่า และการก่อสร้างอะไรเงี้ย มันอาจจะมีเสียงรบกวนเพื่อนบ้านได้ แต่ตอนที่เราไปคุยกับเจ้าของบ้านเรื่องทำงานล่วงเวลาเนี่ย คือเหมือน เหมือนแบบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยยึกยือไม่อยากให้เราแบบอยู่ทำงานหลัง หกโมง ด้วย ด้วยอะไรก็ไม่รู้ เรา เราก็ไม่อยากแบบละลาบละล้วงถามว่า เออ ทำไมพี่มีอะไรหรือเปล่าที่แบบไม่อยากให้เราอยู่หลัง หกโมง ในใจเราก็คิดว่า เฮ้ย หรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยากแบบไปติดต่อกับโครงการ หรือไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านอะไรก็ว่าไปใช่ไหม แต่เราก็โน้มน้าวจิตใจเจ้าของบ้านจนแบบเราได้เวลาทำงานเพิ่มมาอีก สอง ชั่วโมง ก็จาก เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เป็น เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่ม ทีนี้เราก็โล่งใจแล้ว เราได้เวลาเพิ่มมาวันละ สอง ชั่วโมง อ่า รวมๆกันเนี่ยก็คือไอ้เวลาทำงานน่ะ เหมือนเราได้เพิ่มมาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆนิดหน่อย ก็คือเราสามารถบีบระยะเวลาทำงานให้เสร็จทัน deadline ได้ ถึงแม้จะต้องจ่าย โอ ที ลูกน้องเพิ่ม แต่มันก็น้อยกว่าค่าปรับที่เราต้องเสียให้กับลูกค้า เออ เราก็สบายใจไปเปราะหนึ่งละ พอทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็แจ้งทาง อ่า ลูกน้องว่า เอ้ย เดี๋ยวเรามีการทำงานล่วงเวลาเกิดขึ้นอะไร ทุกคนก็โอเค แฮปปี้ทุกอย่าง ได้เงินเพิ่ม แลกกับเวลาที่ต้องทำงานเพิ่มกับ สอง ชั่วโมง เขา เขาก็โอเคอยู่แล้ว เขาก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรไปทำหลังจากนั้น เออ ก็เราก็ทำงานงี้ไปเรื่อยๆครับ เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่ม แต่เรา เราเริ่มสังเกตว่าหลังจาก สองทุ่มเนี่ย ลูกน้องเราเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ค่อยขึ้นไปทำงานชั้นสาม คือทุกคนมีสีหน้าแบบหวาดกลัวหรือว่าเกี่ยงกันที่ ที่จะขึ้นไปทำงานชั้นสาม จาก จากโฟลว์งานเดิมที่เป็นว่าจะมีคนทุบผสมปูนนั่นนี่แบบเก็บกวาดชั้นสามใช่ไหม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปทำเรื่องบันได ตอนนี้กลายเป็นว่าช่วงเช้าเนี่ยทุกคนจะไปอออยู่ที่ชั้นสาม อ่ะ แล้วช่วงบ่าย บ่ายๆเย็นๆเนี่ย ทุกคนก็จะมาวุ่นกันตรง ตรงชั้น ชั้นสองเว้ย ก็คือทิ้งงานที่แบบไองานปิด ปิดชั้น ปิด double volume อะ มาทำบันไดกันหมดเลย เราก็ เอ๊ะ มีอะไรกันหรือเปล่า แบบทำไมต้องมาออกันทำงานในจุดจุดเดียว ทั้งๆที่ไอ้ตรงบันไดอะมันใช้คนแค่ สอง คนก็พอแล้วเว้ย แล้วอีก สาม คนก็ไปสามารถไปทำต่อชั้นสามได้ เข้าใจเปล่า ทำอะไรที่มันไม่มีเสียงอะ ก็คือตัดการทุบการอะไร ก็เป็น เป็นการวางพื้น หรือว่าไปทาผนังก็ได้ เข้าใจฟีลเปล่า แต่ลูกน้องทุก ลูกน้องทุกคนก็คือบอกว่าไม่เป็นไรหรอกหัวหน้า เดี๋ยวงานเสร็จแน่นอน แต่ในใจ ในใจเราก็คือกังวล ลูกน้องบอกอย่างนั้นก็โอเค เราก็ตกลงกับลูกน้องว่า เอ้ย ถ้างานมันไม่เสร็จแล้วเราต้องโดนปรับเนี่ย ผมจะหักเงินพวกคุณนะ ลูกน้องก็โอเค พยักหน้า คือเป็น เป็นการคุยที่แบบ ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆมันจะง่ายก็ง่ายทำไมทำไมงานงานนี้มันมันมันง่ายไปหมดเลยวะเออตั้งแต่คุยกับลูกค้า ถึงมันจะมีปัญหาแต่เราก็ผ่าน ปัญหาตรงนั้นมาได้ง่ายๆเราก็แบบ แปลกใจไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาก่อนอ่ะเราก็ปล่อยงานรันไปจนตอนนี้งานมันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณสองอาทิตย์ ในใจเราคือแบบเอ้ยแม่งโอเคว่ะเราไอ้ที่เรากังวลมาตลอดก็คือ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ งานเสร็จทันแน่นอน แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า อยู่มาวันหนึ่งครับ คือลูกน้องทุกคนแม่ง พร้อมใจกันลา ไม่มาทำงานเว้ย เออ ปัญหาแม่งเกิดแล้วคือ เราก็รีบแบบโทรไปถามเลยเฮ้ยทำไมวะทำไมวันนี้พวกมึงลากันหมดเลยวะ เออแบบเรากังวลใจอะแบบไอ้เหี้ย งานมันเหลืออีกอีกนิดเดียวอะแล้วเวลาก็เวลาก็เช่นกันทำไมพวกมึงไม่แบบ มาทำงานให้เสร็จๆเออแบบจะได้ส่งงานให้ลูกค้าทันทันตามเวลา ผมก็แบบจี้โทรจี้โทรจี้โทรก็คือแบบโทรไปไม่มีใครรับสายเลยเว้ยจนตอนบ่ายครับผม ตัดสินใจที่จะโทรไปหาไอ้ลูกน้องอีกคนหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้ทุกคนแม่งหายหัวหายตัวกันไปหมดเลยวะ ไอ้ลูกน้องคนนั้นก็รับรับสายครับผมก็ พอได้ยินเสียงกริ๊กสวัสดีครับหัวหน้าปุ๊บผมใส่เต็มที่เลยเว้ย ไอ้ที่เก็บมาตั้งแต่เช้าอะผมก็ด่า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 ไปเลยเว้ย ไอ้ลูกน้องคนนี้ก็ บอกบอกผมว่า หัวหน้า หัวหน้าใจเย็นๆก่อน แล้วมาหาพวกผมได้ไหม ผมก็แบบอารมณ์ยังขึ้นอยู่ก็แบบฟีลแบบอะไรของมึงมึงมึงตกลงมึงจะยังไงอีกเนี่ยเออ มันก็คะยั้นคะยอนะครับว่าอยากให้ผมไปหาพวกมันแล้วก็ไปไปเจอพวกมันที่บ้านพัก ผมก็อ่ะโอเคได้เดี๋ยวไปใส่กันต่อหน้าอีกทีไปด่ามันต่อหน้าเลยว่า ทำไมมันมึงมึงถึงทิ้งงานอ่ะอีกนิดเดียวงานก็จะเสร็จแล้วทำไมมึงต้องทิ้งวะผมก็ขับรถออกจากไซต์งานครับไปหาพวกมันที่บ้านพัก พอผมไปถึงบ้านพักเนี่ย อารมณ์ผมจากแบบ ปรี๊ดๆเนี่ย แม่งเย็นลงทันทีเลยเว้ย คือสภาพช่างทุกคนน่ะ ที่ผมเห็นน่ะคือแบบ หน้าซีดปากซีดเหมือนแบบ เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างเหมือนป่วยไม่สบายอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ย ด้วยความเป็นห่วงคือตอนนั้นแบบไอ้เหี้ยไอ้คนพวกเนี้ย ถ้าไม่มีคนพวกเนี้ยช่างหลักๆของเราก็จะหายไปเลยเข้าใจเปล่าคือไอ้เหี้ยเราก็เราก็เป็นห่วงพวกมันเหมือนกันเว้ย อ่าเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพวกมึงเป็นอะไรวะทำไมแบบ ทำไมหน้าตาทุกคนแม่งไม่โอเคแบบทุกคนแบบป่วยขนาดนี้วะ ไอ้ลูกน้องคนที่ผมโทรติดอะ มันก็เดินมาหาผมแล้วก็แบบหัวหน้า ผมมีอะไรจะเล่าให้ลูกหัวหน้าฟังแล้วผมพวกผมอยากปรึกษาหัวหน้าว่า เราจะทำอะไรกับ เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้หัวหน้าฟังได้มั่ง ผมก็แบบอ่ะโอเคนั่งลงแล้วก็ ฟังที่ไอ้ลูกน้องคนเนี้ยกำลังจะเล่าให้ผมฟังมันบอกผมว่าหลังจากที่ผมไปขอทำงานล่วงเวลากับลูกค้ามาได้เนี่ย พวกมันก็ไปทำงานกันปกติครับก็คือ สามคนไปทำงานบนชั้นสามอีกสองคนมาทำงานบันได แล้วอยู่ดีๆเนี่ย ไอ้สามคนที่อยู่บนชั้นสามอ่ะมันก็วิ่งหน้าตั้งลงมาจากชั้นสามเว้ย แล้วมาหา ไอ้ตัวมันกับลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ทำเรื่องบันไดอยู่ แล้วก็เล่าให้ฟังว่า พวกมันสามคนกำลัง กำลังเก็บงานผนังเก็บงานสายไฟอยู่ แล้วอยู่ดีๆเนี่ย มันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเว้ย เดินขึ้นมาบนชั้นสามแล้วก็เดินเดินเดินมาหาพวกมันอ่ะ พวกมันก็แบบถามว่าเอ้ย คุณเป็นใครมาจากไหนคือมันไม่พวกมันไม่เคยเห็นคนคนนี้มาก่อน แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ตอบเว้ยแล้วก็เดินผ่านพวกมัน แล้วก็หายเข้าไปในกำแพงเว้ย ไอ้สามคนนั้นน่ะพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บ คือไม่ต้องรอให้ใครทักพวกมันสามคนแบบวิ่งแจ้นลงมาข้างล่าง หาไอ้คนสองคนเนี่ย เออ แล้วพอไอ้สองคนนี้ได้ยินไอ้สามคนเนี้ย เล่าในสิ่งที่ไอ้สามคนนี้เจอ มันก็ไม่เชื่อเว้ยมันคิดว่าไอ้สามคนเนี้ยรวมหัวกันแกล้งไอ้สองคนนี้ ตัวตัวคนตัวคนเล่ากับลูกน้องอีกคนนึงเนี่ยก็ตัดสินใจว่าอ่ะงั้นพวกมึงสามคน มาทำงานบันไดเดี๋ยวกูขึ้นไปเก็บ งานสีงานสายไฟข้างบนเองก็ได้ ไอ้ตัวคนเล่ากับไอ้ลูกน้องอีกคนหนึ่งก็ก็เดินขึ้นไปข้างบนทั้งๆที่ไอ้สามคนเนี้ยท้วงแล้วนะว่าเอ้ยอย่าขึ้นไปเลย อ่ะ ก็เดินก็เดินขึ้นไปด้วยด้วยความเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวงานมันมันเสร็จไม่ทันตามเวลาที่กำหนดเดี๋ยวหัวหน้าจะว่าอะไรประมาณนี้ พวกมันก็เดินขึ้นไปครับ ในขณะที่หัวพ้นไอ้ตรง ตรง เพดานกั้นชั้นสามกับชั้น สองเนี่ย มันก็เห็นครับขาคนคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆบันไดเว้ย แล้วมันสองคนก็หันไปมอง ก็เจอกับผู้หญิงคนผู้หญิงคนหนึ่งยืนจ้องมองพวกมันอยู่ ไอ้จังหวะที่มันหันหันขึ้นไปเห็นผู้หญิงเนี่ยมันสองคนก็ชะงักเข้าใจป่ะ คือไอ้ ไอ้เรื่องเล่าที่ไอ้สามคนนั้นเล่าให้ฟังอ่ะ มันก็ผุดขึ้นมาในหัวเลยเว้ยว่ามันเจอผู้หญิงเดินขึ้นมาบนชั้นสามแล้วก็เดินหายเข้าไปในกำแพง แล้วพอพวกมันเดินขึ้นมาปุ๊บมันก็เจอผู้หญิงตามที่ไอ้สามคนนั้นเล่าจริงๆเว้ย ซึ่งไอ้จังหวะนั้นน่ะ พวกมันรู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนแน่ๆอ่ะ พอมันชะงักปุ๊บผู้หญิงคนนี้ก็หันหลังกลับไปครับพอผู้หญิงคนนี้หันหลังกลับไปอ่ะ ไอ้เหมือนเหมือนไอ้ขาสองคนนี้มันตาย แล้วเดินต่อไม่ได้ มันก็ทำได้แค่หยุดแล้วก็จ้องมองผู้หญิงคนนั้นเว้ย ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็เดินเดินเดินลับสายตาพวกมันไป แล้วก็เหมือนกับไอ้ที่สามคนเห็นเลยครับว่าผู้หญิงคนนี้ หายเข้าไปในกำแพงเว้ย พอผู้หญิงสะ พอผู้หญิงคนเนี้ยหายเข้าไปในกำแพงอะ ไอ้สองคนเนี้ยได้สติกลับคืนมาแล้วก็รีบวิ่งลงไปหาไอ้สามคนนั้นเว้ย แล้วก็เล่าให้ไอ้สามคนนั้นฟังว่า เอ้ย กูก็เจอว่ะ กูก็เจอผู้หญิงเนี่ย เหมือนกันว่ะ อ่ะ แต่ด้วยความที่ มันกลัวผมเนี่ย มากกว่าผี มันกลัวอดกิน มันกลัวผมด่าไม่ให้งานพวกมันเนี่ย กลัวมากกว่าผี พวกมันก็เลยตัด ตกลงกันว่า งั้นเอาอย่างนี้ เราห้าคน รวมกลุ่มกันแล้วก็ทำงานแม่งเลย เรื่อง เรื่องเวลาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพวกมันจะจัดการกันเอง ไม่ให้กระทบกับ เดดไลน์ ที่ผมตั้งไว้ พวกมันห้าคนก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ตามที่ผมได้เล่าให้ฟังว่า ช่วงเช้ามันก็จะไปออนบนชั้นสาม ช่วงบ่ายเย็นๆมันก็จะมาออนข้างล่าง อ่ะ ทำไปทำมาปุ๊บ เมื่อวานเนี่ย พวกมันก็ทำปกติครับ ก็คือ ห้าคนขึ้นไปทำชั้นสามตอนเช้า บ่ายแก่บ่ายเย็นปุ๊บก็ออกมาทำชั้นล่างกันทั้งห้าคน มันห้าคนก็กำลังเก็บงานบันไดอยู่ครับ ไอ้จังหวะที่มันเก็บงานบันไดอยู่เนี่ย มันบอกว่า อยู่ดีๆพวกมันทุกคนน่ะ ได้กลิ่นเหมือนน้ำหอมอะไรสักอย่าง แล้ว แล้วไม่ ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้กลิ่นแบบคิดไปเองอะ คือทุกคนน่ะ ทั้งห้าคนได้กลิ่นพร้อมกัน แล้วก็ เอ๊ะ แบบ เอ๊ะ ขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งห้าคนน่ะ พวกมันก็หันหน้ามามองกันเว้ย แล้วไอ้เรื่องผู้หญิงคนเนี้ย ก็ผุดขึ้นมาใน ในวงอะ แล้วก็แบบมีคนคนหนึ่งพูดว่า ไอ้เหี้ย กลิ่นน้ำหอมเนี่ย มึง มึงว่าจะใช่น้ำหอมของผู้หญิงคนนั้นที่เราเจอกันวันนั้นหรือเปล่า พอไอ้บ้านี่พูดขึ้นมาปุ๊บ ไอ้คนที่เล่าให้ผมฟังก็สวนกลับไปเลยว่า ไอ้เหี้ย มึงไม่รู้ไงวะ เวลาได้กลิ่นอะไรแปลกๆแบบเนี้ย เขาห้ามทัก ไอ้คนที่หลุดปากขึ้นมามันก็แบบ สะอึกแบบหึ สักพักหนึ่งครับ พวกมันได้ยินเสียงต๊อก ต๊อก ต๊อก มาจากด้านบน มันก็พร้อมใจกันหันขึ้นไปมองบนเพดานเว้ย แล้วเสียงต๊อก ต๊อก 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 ก็เดินไปเรื่อยๆ สายตาพวกมันก็มองตามเสียงไปเรื่อยๆ จนไปจุดอยู่ที่หัวบันไดที่มันกำลังเก็บงานกันอยู่ สักพักก็มีขาผู้หญิงครับ ตอก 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 เดินลงมาจากบันได เป็นร่างผู้หญิง เหมือนกับร่างผู้หญิงที่มันเห็นวันนั้น เดินลงมาจากบันไดที่มันกำลังเก็บงานอยู่ เดินผ่านพวกมันไป แล้วหายเข้าไปในกำแพงชั้นสอง จังหวะนั้นแหละครับ พวกแม่งห้าคนเว้ย ออกจากบ้านแล้วกลับที่พักกันเลยครับ ก็เลยเป็นคำตอบว่า ทำไมพวกมันถึงหายไปจากไซต์งาน แล้วก็ลาหยุดกันวันนี้ คือพวกมันแบบ เจอผีจับไข้หัวโกรนกันน่ะ คือสภาพแบบป่วย ป่วยมากๆอะ ผมก็แบบว่า อ่ะ เชี่ยขวัญกำลังใจของลูกน้องผมอะหายไปหมดแล้ว เออ ผมก็เลยรีบคิดเร็วๆว่า เอ้ย จะทำยังไงดี ผมก็โทรไปหาลูก อ่า ผมก็โทรไปหาลูกค้าครับ แล้วก็เล่าให้ฟังว่า เอ้ย ตอนเนี้ย ลูกน้องผมอะป่วยเป็นไข้กันหมดทั้งห้าคนเลย ผมจะขอยืดเวลาหน่อย ยืด ยืดเวลาส่งงานได้ไหม แบบ อ่ะ ผมยอมเสียค่าปรับ อะไรอย่างนี้ก็ได้ ลูกค้าก็ถามผมกลับมาว่า เฮ้ย เออ ลูกน้องเป็นอะไร ทำไมแบบอยู่ดีๆแบบเป็นหวัดเป็นไข้กันทั้งห้าคน ผมก็กัดฟันเล่าไปว่าพวกมันเจออะไรมา พอผมเล่าไปเนี่ยว่าเจอผู้หญิง ลูกค้าก็อ๋อกลับมาเลยครับ แล้วก็บอก บอกกับผมว่า พอดีภรรยาของลูกค้าเนี่ยเสียชีวิตบนชั้นสาม แล้วตัวของลูกค้าเองก็เจอกับภรรยา แต่เหมือนกับว่าตัวลูกค้าเนี่ยทำผิดกับภรรยาเยอะ แล้วเหมือนภรรยา แล้ว แล้วก่อนที่ภรรยาจะเสียเนี่ย มีปากเสียงกับภรรยา เขาก็เลยมีความกลัว อ่ะ เขาเลยอยากที่จะปิดชั้นสามให้กลายเป็นที่เก็บของ แล้วก็ทุกอย่างก็จบด้วยดีครับ คือลูกค้าก็ยอมขยาย deadline ให้ ผมก็ทำงานด้วยความสบายใจ ลูกน้องก็ทำงานด้วยความสบายใจ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่า ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วใครมีเรื่องที่อยากจะแนะนำให้ผมไปอ่าน แล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ย ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้ช่องตงฉิน แล้วก็คลิกตรงกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ